โดยพิธีกรรมเริ่มขึ้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น พระประเวศวราสโย เจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโก ได้จุดไฟวิสาขฤกษ์และนำบูชาพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย และอาราธนาศีลห้า ต่อจากนั้นประกอบพิธีถวายโคมวิสาขประทีป โดยประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรสมวันดีทองพระจันทร์ กัลยาณมิตรสมดี กัลยาณมิตรศรีมอนแก้วมหาวงศ์ และกัลยาณมิตรสมพร กัลยาณมิตรนินวันปาระเคน พร้อมทางได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ จากนั้นได้จุดโคมวิสาขประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันค่ะ ยังความปลาบปลื้มใจให้แก่ผู้มีบุญทุกท่านที่มาร่วมงานสั่งสมบุญในครั้งนี้ค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะ กับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่วัดภาวนาซานดิเอโก เนื่องในงานบุญวันวิสาขบูชาด้วยนะคะ สาธุค่ะ